สบายดีเด้อ สบายดีตอนเช้าอยู่ ตาคือตูมเถอะเนาะ บรรยากาศยามเช้าน้ำหมอกหลายๆแบบนี้ ตอนนี้เราก็อยู่หนอง สิชวนไปเบิ่งงัวเนาะ ไปไปเกี่ยม แต่ตอนนี้ก็เราก็ไปเกี่ยมเครื่องก่อนเนาะ สิเอาไปให้สิเอาไปให้งัว สิซอกเอาเกลือแล้วก็อันนั้นไปไว้ให้งัวไปให้งัวน้อยงัวน้อยเกิดมื้อเด้ สิพาสิชวนไปฟังอันซับซิกมือเรา ไปเก็บเครื่องก่อนเด้อ เราก็เก็บเครื่องเรียบร้อยแล้วเราก็มี พระ มีด แล้วก็ กระตุกน้ำเกลือที่จะไปให้งัวกิน มาเอาไปเบิ่งนำเดียวเลย ว่าสิโตโตสีเด้อเลยสิงามบ่ งัวน้อย สมาชิกมือเนาะ ไปเลย ตุกน้ำกระตุก มาหาทางลงไปหางัวแล้ว อากาศเนี่ย อากาศสูงนี่ฮะก็จะเย็นๆหน่อยนึงเนาะเพราะว่าใกล้จะฮอด ยามหนาวแล้ว นี่ให้เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าเด้อ ที่ชำเหนือ หมอกเต็มเลย ไปไปเบิ่งงัวนำเดียว ไปฮอดงัวเราก็จะเอิ้นงัวมา ว่ามันสิมาบ่เนาะ เดี๋ยวมันสิจื่อเสียงบ่ เราก็ขี่รถมาแป๊บเดียวเนาะขี่รถจากจากหนองมาหา บ่อนที่ลงไปหางัว ย่างมาก็แป๊บหนึ่งก็ฮอดบ่อน ที่เขาไป หา บ่อนที่สวน หญ้าให้ที่เฮ็ดให้งัวนี่ อ่า ทำฮอดก็เห็นตัวหนึ่งละ เบิ่งเด้อตัวงามบ่สองตัวอยู่เดียวเนาะ นี่ มีสองตัว <laughs> เก้อเก้อเก้อ มันก็มาหาเลยแล่นมาหาเลยนี่ มันใส่เนาะตัวหาก็เกิดเนาะ อ่ะเอาเอา ใจเย็นใจเย็นใจเย็น สองสี่หกเอ้า ยังสองตัวเนาะ <laughs> อย่าญาติบ่ แลนนี้ก็แลนนี้ก็ มันก็นำมาแล้วเนี่ย ตอนนี้เราก็ไปสอกเบิ่งกัน ตัวแม่ที่ ที่มัน หากก็เกิดลูกเนาะ แป๊บแป๊บแป๊บ ตอนนี้ก็เห็นเห็นมันละมันอยู่ฝาคูนเนาะ อันนี้ก็น้ำมา เอ๊ะ อยากกินเม็ดบ่ อย่ากัดมันจะกัดบ่ เอ๊ะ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 เหยียบตีน งูเหยียบตีน หายขนาด ไปเฮ้ยเฮ้ย ไปไปเบิ่งตัวงัวหน่อยเฮาทางเนิบ อยู่กับบรรยากาศตอนเช้าที่ซำเหนือ หมอกเต็ม มัวกองเห็นบ่ งัวก็อ้อมอยู่นี่ มีมีเห็บเลย เอาเห็บออกมา นี่มีเห็บ งัวใหญ่ก็มาพุ่นละ เก้อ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  เอ๊ะจะสนกันบ่ ใจเย็น นี่คืนขี้ใช่บ่ มา เก้อเก้อ เอิญมันก็มาเลยเนาะ โอ้หยาดกินเลย โตนั่นไร เบิ่งงูหน่อยเฮาเนาะไป แมงวันเขาเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อย่างไปเบิ่งงูหน่อยเลยมันก็น้ำมา มันอยากกินน้ำเกลือน้ำเฮา เฮาก็มาเห็นมักโอ้ย หรือมักซิดาละธรรมศาสตร์ มันเกิดขึ้นเองเด้อนี่เนี่ยบ่ได้ปลูกเด้อ หือมันก็กินอีก หือ หือหือ โอ้มักร้านเห็นมักสุกๆเลย แป๊บนึงอย่าไปกินเนาะ เอามาโอ้ยก็ เอาสีดา มาพลัง เกิดจากธรรมศาสตร์เด้อนี่ มันกำลังสุก งัวก็น้ำมา ดิ เอ็งงัวหยาดละ งัวหยาดกินแล้วไปไปเบิ่ง แม่ลูกที่หาเกิด มือง้อหรือมือว่านล่ะ เด้มันอยู่นั่น โอ้ย่างนำมาแล้ว นี่เด้อแม่หาเกิดใหม่ นี่สมาชิกใหม่เอาอยู่นี่ <laughs> กึกกึกกึก ลุกขึ้นลุกขึ้น หาเกิดใหม่วันนี่ <laughs> ตัวที่แปดเนาะตัวนี้ ตัวนี้ตัวที่เจ็ด น้องสะ น้องชายตัวที่ ตัวที่เนาะ หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า ตัวที่ห้า <laughs> แมนฟาไปแล้ว แมนไปอยู่อยู่เกือบฝูงอ่ะ โอ้แม่ จึงยากอย่างเงี้ย คลิปนี้ก็ พอสำนีเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามสาวลาวชำเหนือเด้อฝากกดไลค์กดติดตามให้ น้องตุ๊กเด้อบ๊ายบาย อยู่กับงัว อยู่กับธรรมศาสตร์ บาย ยังกลับเฮือนก็งัวก็ยัง น้ำมาอยู่เว้ย โอ้ มีเสียงไก่ปลาเลย น่าจะอยู่ฝุ่นละ ไก่ปลาอยู่ฝุ่น นำมาอยู่ กินเกลือนะมะบ่มีเฮือนแล้วเด้อ ไปก่อนเด้อบ๊ายบาย ตัวนี้เป็นงัวบ่มีเขาแล้วตัวนี้มันเยอะสุดใน ฝูงนี่แหละ ว้าว กัดกินเด้เนาะ เดี๋ยวแม่งไรเขาตามัน เฮ็ดหรือจุกุนอยู่ ไปกลับแท้เรานี่ ตอนกลับก็ งัวก็มาจออยู่ปากประตูอีกเลย บาย